โอเคยินดีรับเข้าสู่อีเวนต์ใหม่ก็คืออีเวนต์ของเจ้าชายหลุยฉันจะพยายามพูดจะชัดแล้วกันนะเพราะว่าเกิดกูพูดไม่ชัดกูเป็นแค่อะไรก็ไม่รู้อ่ะอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีตัวละครเข้ามาใหม่ประมาณ2ตัวนะฮะเมื่อกี้พูดเร็วอีกแล้วุณต้องพูดจะชัดใช่ปะเดี๋ยวมันฟังไม่ออกเดี๋ยวทุกคนจะแบบเอ้ยพึงพูดอะไรมึงต้องใช้ไทมเสล็หรือเปล่าโอเคก็จะมีตัวละครอีโวเจ้าชายหลุยกับอีโวแล้วก็ตำนานของการาสีเอลินเซ่นะฮะ เรามาดูที่เช่าชายหรือกันก่อนดีกว่าสกิลก็คือสกิลที่1เมื่อสร้างพื้นที่ของฉันโอกาส45%ที่จะสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติและเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ของฉันไม่แสดงผลจะเติบโตทีสิบ10%ออีกสกิลหนึ่งก็คือเมื่อตกแต่งม์คของฉันหรือก่อสร้างแลนด์มาร์กโดยตรงจะมีโอกาส75%ที่จะเพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณในพื้นที่ทีทมระหว่าง อะไรเลือนนวัตี้ในเพื่อนทีมที่เลือกและสร้างแลนแมก์กโดยอัตโนมัติหลังจากมันจะเรียกฝั่งตรงข้ามภายในแถวดังเข้ามาแล้วก็จะมีสกิลพิเศษก็คือสกิลอีกสกิลหนึ่งก็คือเมื่อฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันทําการเพิ่มเอฟเฟกบทลงโทษของเจ้าชัยหลุยสกิลก็คือเมื่อตกพื้นที่ของตัวเองอีกรอบนึงเนี่ยจะมีโอกาส4 0ที่จะทําลายเต่า2อ,อเทินอีกสกิลหนึ่งก็คือเมื่อฝั่งตรงข้าสร้างเลน สกีสกินก็คือจะทำการตัดตัดสิเปอร์เซ็นตัดการนางฟ้าผ่านของข้ามโอเคอเฮ้ยเอฟึกที่สองมันไม่ได้บอกนี่ว่ากี่เทิร์นเนอะเฮ้ยตลอดไปเหรอไม่รู้ทำมันมาดูกันที่การาสีอลิเซนา่าก็สกิลก็เหมือนกันกบตวัวตำนานเลยเห็นเขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มแต่ฉันไม่เห็นเปอร์เซ็นต์เพิ่มต,ตรงไหนเลยก็เปอร์เซ็นต์มันจะเท่าเดิมแต่ก็ แต่ทุกคนจะคิดยังไงอะเซนว่าเปอร์เซ็นไม่เพิ่มอะโทษเราไม่หาดูโทษเราไม่หาดูก็ถ้าเราจะซื้อตัวอันนี้เนี่ยคือมันไม่ไม่แถมเปอร์เซ็นนะอันนี้ไม่แถมเปอร์เซ็นแต่ว่ามันจะได้เป็นแถมเป็นอัญ,ญมณีของตราสีเอลิเซ่ก็คือสกิลก็คือ,คคอในเธอของเราเองเนี่ยเมื่อตกพื้นที่ของตัวเราเองเนี่ยโอกาส65ปอร์เซที่จะลบสิ่งติดตั้งและสิ่งอัญเชต่างๆแล้วก็เปลี่ยนฝั่งของข้ามให้กลายเป็นหุ่นกระบอกงงงง,งงงงนะฮะ ก็ในเกาหลีแปดสิบห้าเออถ้าใครไม่ชอบการเทียบกับเกาหลีก็ก็ข้ามแบรตัวฉันว่ารับขอไปเทียบแล้วกันนะฉชเปอร์เซ็นต์มันต่ำไปนิดนึงมันต่ำไปนิดนึงเปอร์เซ็นต์อ่ะถ้าเท่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่น่าเกียดไน่าเกียดอยู่ดีแหละน่าเกลียดอยู่ดีมาดูเกินที่ราคาดีกว่านะราคาก็เดี๋ยววะตรงไหนวะอ่านี่ก็มีจี้เข้าใหม่เอ้ยมีดูเข้าใหม่หรือเปล่าต่วเขาเขาเขาขายอ่ะห้าพัน กบเพ็มันเป็นราคากลางๆที่ที่ไม่กลางขอบคุณนะขอบคุณนะความกลางที่ไม่กลางอันนี้ไม่น่าสนใจเลยอันนี้ก,ก็ก็ดีอ่ะเออแต่ก็คิดอีกทีหนึ่งก็ก็ดีอันนี้ไม่รู้สกิลเดี๋ยวไปดูสกิลก่อนถ้าจะไปดูสกิลเะไรไปดูนี่ก่อนอันนี้ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะ แปลงร่เป็นตำนานต้องย้ำก่อนนะตอนเวลาเราได้กาลาสีแบบอีโวแล้วเราออกมาเปลี่ยนเป็นกาลาสีตำนานไม่ได้นะเราต้องเอาตัวเราต้องเอาตัวอีโวธรรมดาเนี่ยมาแปลงร่เป็นตำนานก่อนแล้วค่อยแบบแปลงเป็นกะลีกาลากะลีแปลงเป็นกาลาสีซึ่งแพ็คกาลาสีก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทจะ้เราจะได้เป็นตัวตัวแปลงร่างเป็นกาลาสีแล้วก็อัน อัญมณีของเอลิเซ่ก็คือสกิลนั่นแหละที่มันสร้างถึงกระบ,บอกองงงอีกอันนึงก็จะเป็นหนึ่งพันเพชรประมาณเจ็ดร้อยบาทปกติปกติกตเอคอสตูม e เนี่ยเรียกว่ายังไงปกติออคอสตูมมันจะขายราคานี้อยู่แล้วใช่เปล่าไม่รู้แต่กูจำได้ว่ามันขายราคานี้อยู่แล้วแล้วก็ ทุกคนก็เลือกเอาว่านั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูอีเวนต์กันหน่อยดีกว่าอีเวนต์นอีเวนต์อันนี้แจ็คพอตนะฮะแจ็คพอตพารซิฟเลค่อนข้างยากเลยแล้วก็มีอีเวนต์ข้อใหม่พิเศษก็คือจะเก็บกุญแจเพิ่มสามเท่าด้วยก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูจี้ใหม่กันเลยดีดวยกว่าว่าจี้นั้นมันสกิลอะไรกูไม่รู้สกิลอะไรกูไม่รู้เข้าใจไหมเอาไม่ใช่จี้ใหม่ คือจีอะไรวะคือจีอะไรอ่ะเฮ้ยนี่คือจีอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะน่าเกลียดอ่ะอะไรวะอ่าอีวันนี้ก็มีแค่นี้แหละก็ขออนุญาตปิดทิปที่ห้านาทีแล้วนะเพราะว่ากูหันมาสามเราแล้วกูหิวน้ำอ่ะตอนนี้คือกูแบบกูปวดคือก็ทุกคนก็เนี่ยาเอ้ยแล้วมีอันนี้ด้วยเดี๋ยวกูย้ไปิว่าเห็นยมไกูจะลังให้ถึงที่สุด ก็มีอันนี้เข้ามาก็คือเป็นแพ็กโอ้หิวค่บหิวน้ำไวเชียแค่นน้ำเด้อแข่นน้ำเด้แค่นน้ำก็คือหิวน้ำนะก็จะมีเป็นอันนี้ก็เป็นสิบสี่วันให้ทดลองใชน้นะได้เห็ดประมาณหนึ่งร้อยเพชรร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบแล้วก็มีลูกตวแมวดำคิดอืออือก็อืออือ มีแค่นี้แหละทุกคนก็บ๊ายบายบายทุกคนเอออ่าสาระแซนก็คิดว่ามันเปอร์เซ็นต์ต้องต้องต่ำหนึ่งนะก็ถ้าใครอยากได้ก็ก็แล้วแต่ทุกคนนะแต่ว่าถ้าใครแก้ปัญหาเรื่องเมืองถูกได้นะก็ก็ก็ดีคือมันก็โหดอ่ะก็บ๊ายบายไม่ลังเลยไม่ลังเลยบ๊ายบาย